น้องแนนก็อย่าว่าอ่าถ้ามันสิไหลไหลไปเป็นเก้าแปดลัง ถ้ามันสิไหลไหลไปเป็นเก้าแปดลังเก้าแล้วก็อันนี้เป็นคู่เนาะที่น้องแนนว่านะเป็นคู่เอาเลขคู่ศูนย์เก้าเอาเลขคู่บน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับอ่ะสวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin T V นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาตามเลขสูตรคำนวณของน้องแนนนะครับ จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันไปไปกันเลย
ได้ยินว่าปูเพิ่นมาบอกแล้วบอก
แม่นเพิ่นมาบอกแล้ว
รางวัลที่หนึ่งผิดแต่อัน
ผิดสองตัวหน้า
ผิดสองตัวหน้า
แม่นก็บอกว่าหกกับเก้ามันอยู่ในของหกกับเก้าอะนะ
แม่น้ำนี
แต่ว่างวดนี้ให้แบบว่าสิคำนวณว่ามันสิมีติดหกอีกกับเก้าอีก
อืม อืม
แค่ข้างล่างอะสิมีติดศูนย์สิมีศูนย์แม่นยังบ่ไปเลย
หกยังบ่ไปใส่บ่น้องแนน
ยังบ่ไป ยังบ่ไป
ยังนอนอยู่
ว่าเลขของวันศุกร์ก็ยังมีติดหกกับเก้าศูนย์มีหกมีศูนย์มีเก้าเอาจับใส่กันเบิ่งอืม มีศูนย์กับเก้าเอาเว้าเว้าอันนี้เกินเกินให้ฟังแล้วว่า มีศูนย์มีเก้า
น้องน้องแนนโอ้
มีหก อ่าแล้วข้างล่างอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องแนนเด้อค่ะเด้อ
ก็สิมีศูนย์ ศูนย์อีกว่าน้องน้องแนนก็คืออ้าวก็ให้เฮียปูบอกว่างวดนี้เราอยากให้ข้อยถึกสามตัว
อืม
บ่อยากท่านอยากให้คนอื่นรู้ปานใดนะอยากแบบว่าข้อยข้อยบนผู้เดียวนะแล้วก็สิให้แต่แนนจั่งซี้นะสามตัวนะแต่ว่าให้สองตัวสิให้พี่น้องก่อน
ค่ะ
อ่าสามตัวเดี๋ยวสิเอาให้เป็นเซอร์ไพรส์
คือคือบางเนืองหันเนาะ
อืม แม่นสิเซอร์ไพรส์นำกลว่าโค้งสุดท้ายอ่าใส่โค้งสุดท้ายสินะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ อืม น้องแนนเป็นจังไดงวดนี้ดวงเปิดแล้วติเนาะ
ลองเปิดแล้วค่ะ
โอ้จังไดกะ เขาติน้องแนนว่า
เข้าจั่งใดก็เข้าจั่งใดก็เข้าพี่น้องติดตามไว้เด้อ
อืม ครับ
เออบ่ทิ้งกันแล้วแนนก็บ่ทิ้งพี่น้องคือเก่าก็ให้คือเก่า
อืม อืม
แต่ว่าอั่นผู้ใดจับถูกเนาะข้อยให้สองตัวหกกับเก้าว่างหั้นเนาะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้สองใส่ก็ถูกเลยแหล้ว
อืม
ก็มาฝันว่าเลขออกสองหกเก้า
อืม
ใกล้ค่อนสิแจ้งเนาะงวดนี้ก็เออได้อยู่
อือฮึ วันนี้ได้อยู่ ไป น้องแนนเข้าไปในบ้านเฮา
นะไปต่อมาคำนวณให้
ไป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 สวัสดีครับน้องแนน
ไปเบิ่งนำกันมาเด้อ ค่ะสวัสดีค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
สวัสดีน้องแนนคนฝันแม่น
สวัสดีค่ะน้องแนน
ตีให้อายในทั้งเทิง
อ่า
คนฝันแม่นเนาะ
หลังจากงวดว่างหันเนาะน้องแนนเฮ็ดให้หกกับเก้าแล้วน้องแนนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องละกันเพราะว่าน้องแนนฝันฝันโค้งสุดท้ายอีหลี
น้องลาตีให้อายเนี่ย อืมจ้ะ
ก็บ่ได้บอกพี่น้องเนาะก็เลยว่ามันเป็นอาจจะเป็นโชคลาภของเจ้าของ
จ้ะ อือฮึ
ที่มาฝันว่าเลขออกสองหกเก้าบัดนี้น้องแนนก็เลยว่ามื้อนี้ก็สิมาทำคำนวณให้ว่าอ่ามันสิได้ตรงไปตามความฝันอีกบ่
อืม
แล้วน้องแนนก็สิให้โค้งสุดท้ายอีกอยู่วันอ่าวันที่สามสิบเอ็ดก่อนที่สิหวยออกวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะให้พี่น้องติดตามไว้แล้วกัน กดกดติดตามไว้นะคะสามตัวเดี๋ยวปล่อยโค้งสุดท้าย แต่ว่ามื้อนี้น้องแนนสิให้แบบสองตัวก่อนแล้วกันเนาะ
แต่น้องแนนก็มั่นใจเนาะงวดที่ผ่านมาหกจังได้ก็อยู่
ค่ะมั่นใจว่าหกเก้าก็ยังมาอีหลีค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องแนนว่าเอ้าเลขเบิ้ลน้องแนนว่าให้ไปหาหาลาง แต่มันเป็นศูนย์ศูนย์เลขสิบแต้มตรงนั้นน้องแนนว่ามันเป็นเลขสิบแต้มคือศูนย์ศูนย์เนาะมันเป็นศูนย์ศูนย์มาแล้ววะนี่ก็เลยว่าเอางวดนี้ก็สิติดเบิ้ลอีกบ่ก็ลองมาเบิ่งตามสูตรอีกเนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาได้หลายนะครับน้องแนนเห็นว่าถือสามตัว
ตามสูตรไว้ ก็พอได้ปนได้แจ้วอยู่นะคะสองหกเก้าก็เกือบถึกรางวัลที่หนึ่งพลาดสองสองตัวหน้า
ฮะ ฮะ อื
เกือบถึกรางวัลที่หนึ่งก็ให้พี่
ม
แต่ว่าสี่ตัวท้ายตรงเป๊ะ
น้องส่งไป FC เบิ่ง ตรงเป๊ะพลาดแค่ว่าศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
ศูนย์เก้าสองตัวหน้าหนูสิเลยว่าเออตัวนี้คอยเป็นศูนย์เก้าแล้วกันเด้องวดนี้
อืม
เอาสองตัวหน้าของรางวัลที่หนึ่งอะมันสิตรงเลขสูตรกับน้องแนนบ่เอาลองมาทำดูกันของงวดนี้
อ๋อเป็นเลขคำนวณเนาะ
เน้นให้ศูนย์เก้าเลยเด้
อันนี้เป็นเลขสูตรเนาะ
ค่ะเลขสูตร
น้องแนนที่ให้เลขสูตรก่อนมื้อนี้สองสองตัว
แม่นค่ะ ค่ะสองตัว แล้วของวันที่สามสิบเอ็ดเราค่อยติดตามโค้งสุดท้ายของน้องแนนสามตัวน้องแนนจังจังสิปล่อยเลขสามตัว
ค่ะ
โอเคเนาะ
มันนี่ให้สองตัวสิบล้านกันใจ
อืม
เอาสองตัวสิบล้านกันเนาะ
เมื่อนี้เอาสองตัวไปก่อน
อ่าสองตัวไปก่อนสองตัวบนกับสองตัวล่าง
ค่ะ วันที่สามสิบค่อยมา เอามาตามอีกรอบนึงแล้วก็ปล่อยวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ อ่าจังสันก็ได้ค่ะ
จ่อไปบ่นะ
จ้า
อืม
มันจะไปทันบ่
มันก็ไปตรงกับยั่วนั่นเด้บัญชี
เอาวันที่สามสิบซะไปหยังน้องแนน
อ่าได้แล้วตามที่สะดวก
เนาะ
ค่ะ
พอให้พี่น้องมีเวลาให้จักหน่อย
เอาเป็นที่ แมนเพราะจะได้ส่งทัน <laughs> จะส่งในเว็บทันนะโอเคค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวรอน้องแนนนะคะ คำนวณไปพร้อม
แม่นค่ะคำนวณให้พี่น้องเห็นสดๆกันเลยค่ะ
เนาะ
อันนี้น้องแนนบ่ได้เฮ็ดไว้ก่อนนะ อันนี้คำนวณตรงนี้นะที่นี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วบ้านของน้องแนนเองค่ะ
ค่ะเมื่อนี้เปลี่ยนจากทุ่ง
หน้างานเนาะ
ค่ะ
นามาบ้าน
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าน้องแนนบ่มีเวลาเบิ่งแม่ตอนนี้ผู้เฒ่าแล้วสุดแล้วนะ
อ๋อ
อาการของแม่ก็
อืม
หนักแล้วนะ
อ่ะ เดี๋ยวรอกระดาษ
อ่ะน้องแนนขอ อนุญาตคำนวณสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะเป็นการไม่เสียเวลา
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอกระดาษแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
รวดเร็วทันใจเด้
เอาเขียนวันที่ระบุมาโลดจ้ะ ระบุ งวด ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
หก
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
เจ็ดเนาะ
นะ
เอาไหมกระดาษมาครับ
วันนี้น้องแอนเห็นมีมีเลขวิ่งบ่
วิ่ง
วิ่งตัวไหน
มีค่ะ
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
วิ่งล่างตัวใดเนาะ
วิ่งล่างคือเลขศูนย์
วิ่งล่างเลขศูนย์
อ่ะศูนย์ยังอยู่ที่ศูนย์นี่
อ่าศูนย์ยังอยู่ค่ะ เขียนตรงนี้เลยเนาะ
ค่ะ
เอาคำนวณให้เห็นเห็น
วิ่งล่างศูนย์
โต๊ะกระดาษคำนวณแยกตั้งหากบ่
ได้ครับ
ได้
วิ่งล่างเอาเลยครับ
เอาแผ่นไม้ก็ได้เอาแผ่นไม้ก็ได้
เอาแผ่นนี้เลยเนาะคำนวณเลยเนาะโอเค งวดที่ผ่านมามันออกเก้าหกสอง เก้าหกสองโอเคเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกแล้วก็เจ็ดแปดเก้าสิบเป็นศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอืมแล้วอันนี้ตัวนี้เด่นตัวนี้ ตัวนี้ โอเคหวยตามลำดับจะมีอยู่เก้าสามตัวกันเก้าสามศูนย์หก
อืมอืม
ตัวนี้เด่นก็คือเป็นเก้าศูนย์
มันโดโด
ปากกาตัวใดคะตัวที่จะเป็นวงกลม
ปากกาสีแดง
เอาสีแดง
สีแดงอะสี
ขอ
เอาทางใหญ่ครับเด้อ
แดงก่อน
อ๋อโอเคค่ะ
สีกะจางจาง
สีอร่อย
สีก็เบิดแล้ว
น้ำยาหมดคนก็หมดน้ำยา ใกล้แล้วล่ะ
โอ้
ใกล้แล้วล่ะใกล้จะหมดน้ำยาแล้วค่ะ โอเค
แม่นเบิดแตะดนแล้วบ่
เออ
ต้องถาม
ต้องถามเจ๊
ว่าแม่นเบิ
เจ้าของเลย
ตัง
ร์ดน้ำยาโดนหรอวะ
ต้องถามเจ๊ตังเลย
เจ้าของปากกาน่ะ
อ่า โอเค
บ่ฮู้จักกันเด้
อันนี้ อันนี้ขออันนี้บนก่อนนะคะ สองตัวบน
สองตัวบน
อันนี้ให้บนนะคะ อันนี้ตัวเด่น
เก้าศูนย์
อ่า เด่น อันนี้ตัวกัน
ยัง
อันนี้กันค่ะ
กัน
กัน
กันศูนย์หก
กันอ่าเก้าสามศูนย์หก
เก้าสามศูนย์หก
ตัวฟันธงคือเก้าศูนย์
อืมจังไดเนาะ
จำง่ายๆนะครับ
ฟันธงข้างบนคือเก้าศูนย์ค่ะ
ครับ
เก้าศูนย์
ตอนนี้ให้แค่สามชุดบอกครับ
อ่า อันนี้ เอ่อ ตัวกันแค่สองหางค่ะ
อืมครับ
อันนี้ตัวนี้ให้น้ำหนักอยู่เก้าศูนย์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อันหมูอยู่ข้างเทิงนั่นบ่เกี่ยวเด้อนี่
บกเกียว อันนี้สูตรค่ะ
เลข
อันนี้สูตรเอาตัวที่สามตัวมันออกมาคำนวณให้นี่คือเก้าหกสองอะ
อืม
ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง
น้องน้องแนนให้สองตัวละ
ที่วงนี่จุดตัวใดมันมีนี่ มันมีตัว ตัวสองตัวเนาะไอ้สามตัวยังไม่ระบุนะคะ
อืม
อืมขอเอ่อ
ก็มีเก้าศูนย์
ค่ะ
เก้าสามแล้วก็ศูนย์หก
ค่ะ
จับให้สามหาง
ค่ะ
สองตัวสามหาง อันนี้บนล่างเลยบ่น้องแนน
อ่า อันนี้กันได้ค่ะ มันมีเก้าศูนย์กับศูนย์หกล่าง มันตรงเลขข้างล่าง
อืม
มันชนกันศูนย์หกคู่กับศูนย์เก้าอืม
อะแคปหน้าจอไว้นะครับ
เก้าศูนย์เก้าสาม
แคปไว้ด้วยค่ะ หนูน้องแนนสิบอกก็ได้เลขจับคู่กันมีศูนย์เก้าคู่กับคู่ศูนย์หกล่าง
ศูนย์หก
ค่ะ
ค่ะ เน้นๆค่ะ
เน้นๆของน้องแนนนะครับ
ค่ะ
ข้างบนนะครับก็จะเป็น 90
สำหรับน้องแน่นมักมักสุดๆ มักในใจตัวใดค่ะ คือจังหวัดที่ผ่านมาน้องแน่นมั่นใจหก
อ่า เขาเป็นเก้าศูนย์เนาะ
เก้าศูนย์
ค่ะเก้าศูนย์
งวดนี้
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ชอบมาก
แม่นแถบ่กลับกันแล้วแต่คุณท่าน <laughs> แล้วแต่คุณท่าน
ว่าอะไรครับ
แล้วแต่คุณท่าน
คันผู้ใดอิหยังก่อ
เพราะว่าน้องแนนจับคู่ให้มันได้ศูนย์เก้าคู่กับศูนย์หกบนล่างไหมมันจะเข้าบน จังถ้าแนนเฮ็ดได้นี่อีกคู่นึงเนาะให้ว่า อ่า อีกคู่นึงเนี่ยน้องแนนย่านได้มันเป็นคู่ตัวหกเก้าหกเก้าคู่กับเก้าแปดจังซี่นะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าซื้อซื้อเป็นคู่ไหมเฮ็ดจั่งใดล่ะน้องแนนสิเขียนตรงนี้ได้บ่ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
เพราะว่าน้องแนนคิดได้เป็นมันเป็นตัวเลขคู่จับคู่ไหมคะหกเก้ามันจะคู่กับเก้าแปดทันทีเลย
อ๋อ
อันนี้คือลงถ้าลงแนนจับคู่สิมันสิเข้าบนเข้าล่างแหม อันนี้ให้เป็นบนแหม อันนี้เป็นล่างไหมคะ
อ๋อ
อันนี้น้องแนนให้เนี่ยตัวตัวคู่
ค่ะ เดี๋ยวเขียนเขียนอันนั้น
อ่าตัวคู่จับคู่อืม
น้องแนนเขียนเขียนให้ครบแผ่นหนึ่งเลยได้
เขียน
โอเค
เขียน
อันเนี้ยน้องแนนสิให้คู่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย คือหกเก้ากับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนไหมเอาเอาใบไม้เขียนเลย
เก้าแปด อืม
เก้าแปด
เอาใบไม้เขียนเขียนเฉพาะตัวเลขเลยบัดนี้
เนี่ยน้องแนนย่านคู่นี้ซะเด้
ครับ
เขียนเฉพาะตัว
ค่ะ
อ่า
ที่จับให้แล้ว
มันจะมีจับคู่
มันก็จะเป็นห้า
น้ำน้องเนี่ยเดี๋ยว
โอเค
ห้า
จะเอาอัน
อ่า
คู่
กระดาษให้
เอากระดาษจับคู่มาให้แน่
อันนั้นครับกระดาษ
เดี๋ยวเขียนใหม่
โอเคอ่าเขียนใหม่
เดี๋ยวให้เพิ่นปิ้นให้เลย
อ่า
ครับ
ให้เพิ่นปิ้นให้เลย
โอเคอ่า
อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่มวิ่งให้ แต่เนี่ยข้างบนอะมีเก้ากับหกกับศูนย์ที่ตรงนี้บอกอะ
เออ
มีเก้า มีศูนย์ มีหก ข้างล่างน้องแนนก็อย่าว่าอ่าถ้ามันสิไหลๆไปเป็นเก้าแปดล่างที่ตัวกันอะ
น้องแนน น้องแนน
มันเขา
น้องแนน
เก้าศูนย์หกบน
ก็เลขตัวกันของน้องแนนอะ
น้องแนนไม่ต้องว่าว่าว่าบนนะให้ล่างให้ล่างอย่างเดียว
โอเคล่าง
เออล่างอย่างเดียวบนค่อยตามทีหลัง
ล่างอย่างเดียวตินี่
บ่เอาหนูจับคู่ไหมบนกับล่างไปเลยไหมเป็นคู่เลยไหมสองคู่รวมเลยไหมคะเออรวมเลยโอเค
ก็รวมเลย รวมเลยค่ะ
บนหกเก้าแล้วก็อันนี้เป็นคู่เนาะที่น้องแนนว่านะเป็นคู่เอาให้เลขคู่ศูนย์เก้าเอาเลขคู่บน อันนี้ล่าง คู่บนคู่ล่างนะ มันจะมีอยู่ ตัวศูนย์สองศูนย์สองศูนย์หกเก้าแปดเก้าแปดตัวการสุดท้าย เพราะว่าตัวเก้าแปดเนี่ยมันจะคู่กับคู่กับหกเก้าตัวเนี้ยดอกจันคู่กัน
บนเม็ดเดียวเหรอครับ
อ่า คู่ดอกจันซ้ายกับขวานะคะ ตัวนี้คู่กับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้คู่กับตัวนี้ อันนี้ตัวกันตัวนี้ตัวตัวเด่น ตัวเด่นล่างศูนย์สองเขียนไว้ก่อนเด่นล่าง
แล้วโตเก้าสามเลยค่ะ
ฮะ
มีมีเก้าสามอีกตัวหนึ่งวันบ่
แมนค่ะแมนเพราะว่าน้องแนนสิขอขออนุญาตให้ปล่อยสามตัวเลยไหมมันสิมันสิมีคู่ในเลขเก้าสามไหม
อืมเดี๋ยวอีกคลิปหนึง
โอเคบออีกคลิปหนึ่ง
จ้ะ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 
อันน้องแนนให้ให้
ให้ซ้ำอีกก่อน
เขาเรียกว่าแทงคู่ค่ะ
อันนี้ อันนี้ให้ซ้ำนี่ก่อน
ฮะ
ให้คู่
อ๋อ
อันนี้แทงคู่จับคู่ค่ะ
เอาอันนี้ไปบน
อืม
อันนี้จับให้แล้วผู้ใดมาคู่นี้หรือคู่นี้ซ้ายกับขวา
ล่าง
อืม
มันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
อืม
อ๋อ มันจะมาเลย
เมนนะคู่บนคู่บนคู่ล่าง
อ๋อ
มาคู่บนตัวไหนครับ
จ้ะคู่บนเนี่ยน้องแนนชอบคู่นี้กับตัวนี้แต่ตัวกลางมันคู่หกเก้ากับเก้าแปด
ครับ ศูนย์เก้า
อ๋อ
ของน้องแนนทิ้งไม่ทิ้งไม่ได้ไงงวดนี้
ครับ
เพราะว่าเลขของเดือนพฤศจิกาของปีหกศูนย์เนี่ยน้องแนนถูกเก้าแปด
อืม
ของเดือนพฤศจิกาถูกเก้าแปดนี่จะเปิดเผยตัวตัวจริงแล้วคือ
ครับ
ค่ะ
เดือนพฤศจิกาน้องแนนถูกเก้าแปดตอนนั้นสามสิบใบของเดือนพฤศจิกาเลขมันจะมาเก้าแปด
ค่ะ
อันนี้บอกสู่ฟังนะมันสิมาช่วงระหว่างวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกพฤศจิกากับบ่รู้เพราะว่าน้องแนนเมนครบรอบค่ะ
ครบรอบบอกครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครบรอบตั้งแต่ปีหกศูนย์นะคะตั้งแต่ตอนที่เสด็จพ่อรัชกาลของที่เก่าของเขาเสียไปแล้วอะนะตอนนั้นนะ
ค่ะ
อืม
ของแนนเขาเขาเก้าแปดล่างเก้าแปดล่างสามสิบใบ
อืม
โอเคเนาะ
ครับ
อืม
สรุปง่ายๆนะครับน้องแนนให้นะครับ
อ่าสรุปง่ายๆสองตัวก่อน
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
สองตัวของน้องแนนก็มีประมาณนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยววันที่สามสิบเขาจะมาตามสามตัว
โอเคน้องแนนจะให้สามตัววันที่สามสิบนะคะ
อ่ะ
ครับสำหรับแนว
มื่อนี้เอาชุดสองตัวไปก่อนเนาะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะ พิมพ์รอสามตัวนะคะ
โอเค
อ่ะขอบคุณน้องแน่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางนะคะ
ขอบคุณน้องแนนมาก ๆครับ
ค่ะค่ะ
ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน 2567 นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับสวัสดีคร
ขอบคุณคร บขอบคุณครับผั
บเฮงๆปังๆครับผม
ม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ